จะกูดนะ ถ่ายไม่ได้ทำดูไปสิ เจ๊เจ๊เพิ่งเริ่มขึ้นนะพี่โอเพิ่งเริ่มขึ้นเอาสิ
ค่ะ เริ่มขึ้นค่ะ
ให้รู้ถ่ายไม่ได้
ค่ะ
กำลังขึ้นประมาณกี่กิโลนะ9 กิโลเนาะนี่จุดเริ่มต้น
9 กิโลค่ะ ค่ะ
นี่ดาราปุกกี้ สปุกกี้อันดาราท่านต่อไป
อ่า เห็นไหมที่เขาสวนลงมาเขามาทางนั้น
ยอมนะจ๊ะ
ดึงนะลูกเอ้ยดึงนะคะโอ้จับนะจับนะคะ โชคดีที่นิวนั่งตรงกลางนะถ้าเรา
ตรงกลางก็เลยสะดวก
ดูสิดูรถเขาสวนกัน
รถสวนรถสวน
นี้กดมายิ่งกว่านี้อีก
ทางขึ้นน่ากลัวมาก
อย่าพูดนะ
ทางขึ้นเปรี้ยวมากเลยอยากจะบอก เป็นก๊อกก๊อกนั่น
ทางลงสถาน
พูดแล้วเริ่มแล้ว ธรรมชาติจริงๆอ่ะ
ธรรมชาติมาก ท่ามกลางภูเขา
โอ้ทางขึ้นสิ รถสวนมาวิว วิว กี้เป็นไง กี้เหนื่อยเปล่า เจ๊โอแล้วดูหน้าเจ๊โอ บุญเยอะนะคนนี้ไม่บุญเยอะยิ้มอย่างเดียวเลยโอ้
ยิ้มรับบุญค่ะคุณ
มันต้องบุญ